ครับเดี๋ยวเราไปชมดูนะครับ proportional valve นะครับของแบรนด์ nachi ทางฝั่ง ญี่ปุ่นดูบ้างนะครับผมว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับ Made in Japan อันนี้ก็จะเป็น proportional valve ของ nachi นะครับผม ซึ่งตัว nachi เนี่ยจะพิเศษตรงที่ว่า มันมักจะมีแมนนวลให้ปรับนะครับผม อย่างตัวเนี้ยจะคล้ายๆวาล์วตัว directional valve เนาะมีวาล์วควบคุม สอง ตัว แต่สามารถ reflow ได้นะครับ ตัวนี้จะ reflow โดยใช้ ไฟฟ้านะครับ เป็นตัวสั่งการนะครับ ก็จะมีการ์ดมาสั่งมันอีกต่างหาก ส่วนตัวนี้นะครับเป็น prop relief นะครับผม มีหน้าที่ปรับแรงดันนะครับ โดยใช้คำสั่งไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องมานั่งปรับมือนะครับผม ก็จะเซตกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ซึ่งก็พิเศษอีกนะครับ มันก็จะมีตัวก้านอย่างนี้นะครับ ให้ปรับ ซึ่ง proportional ยี่ห้ออื่นถามว่ามีไหมก็มีนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ใช้ มือบิดได้เลย อาจจะต้องใช้ ประแจ L นะครับ เป็นตัวหมุนนะครับ ซึ่งบางยี่ห้อก็ไม่มีนะครับผม แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีมาให้ แต่ nachi เนี่ยก็จะให้เป็นแบบว่าก้านมาหมุนด้วย ก็จะดีนะครับผม ดีมากนะครับ nachi เนี่ยจะจะเป็นสไตล์ของเขาเลยนะครับ ก็คือมีไอตัวทองเหลืองเนี่ยยื่นออกมา ตัวอื่นก็ไม่ค่อยมีนะครับผม ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ตูดคอยเลยเป็นตัวดัน ครับผม โอเค วันนี้เราก็มารีวิวคร่าวๆกันประมาณนี้นะครับผม เกี่ยวกับปัญหาเรื่องไฮดรอลิกนะครับ ไงสอบถามกันมาได้ ตลอดเลยนะครับผม ยินดีต้อนรับครับผม มาปรึกษากันได้เรื่อยๆครับ สวัสดีครับ